ด้อมส้มพร้อมหรือยัง พฤษภานี้เลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศ อย่าให้เสียงของคุณเงียบหาย ไอส้ม มองส้มผ่าน AI ถ้าคุณสนใจเรื่องนี้เหมือนผม เราเป็นเพื่อนกัน การเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นธรรมดา แต่เป็นโอกาสสำคัญที่ประชาชนทุกคน โดยเฉพาะด้อมส้ม หรือผู้สนับสนุนแนวทางการเมืองก้าวหน้า จะได้ใช้สิทธิ์ของตนเพื่อกำหนดอนาคตของชุมชน และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศ ทำไมการเลือกตั้งเทศบาลถึงสำคัญ เทศบาลเป็นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอำนาจในการกำหนดนโยบายพัฒนาเมือง งบประมาณโครงการต่างๆ และคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งสาธารณะ การจัดการขยะ ระบบน้ำประปา โรงเรียนและสาธารณสุข ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับการบริหารงานของเทศบาล ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่เราจะเลือกผู้นำที่มีแนวคิดสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่เราต้องการ ด้อมส้มต้องไม่พลาด นี่คือการวัดพลังของพวกเราครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง การเลือกตั้งเทศบาลเป็นโอกาสในการแสดงพลังของกลุ่มคนรุ่นใหม่ และประชาชนที่ต้องการเห็นการเมืองเปลี่ยนแปลง หากเราปล่อยให้การเลือกตั้งผ่านไปโดยไม่ไปใช้สิทธิอำนาจในการกำหนดทิศทางของเมืองเราอาจตกไปอยู่ในมือของกลุ่มเดิมๆ ที่ไม่ได้มีแนวคิดสมัยใหม่ หรือไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเห็นเมืองของคุณมีการบริหารที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือหนทางเดียวที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เลือกตั้งท้องถิ่นคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศ หลายคนอาจมองว่าการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นไม่สำคัญเท่ากับการเลือกตั้งระดับประเทศ แต่ในความเป็นจริงการเลือกตั้งเทศบาลคือพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย และเป็นเวทีที่ประชาชนสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ระดับฐานราก หากเราต้องการให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง การเลือกตั้งเทศบาลคือโอกาสสำคัญที่จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงจากระดับท้องถิ่นสู่ระดับชาติ แล้วเราจะเลือกใครดี ก่อนการเลือกตั้งควรศึกษานโยบายของผู้สมัครแต่ละคน ว่ามีแนวทางที่ตอบโจทย์ประชาชนหรือไม่ ตรวจสอบประวัติของพวกเขา และพิจารณาว่ามีวิสัยทัศน์สอดคล้องกับการพัฒนาเมืองที่เราต้องการหรือไม่ อย่าเลือกเพียงเพราะชื่อเสียง